วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสิบสาม นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในงานของดีเมืองนรา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ หก รอบพระชนมพรรษา อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส เป็นงานที่รวบรวมสิ่งที่เป็นจุดเด่นของจังหวัดนราธิวาส เช่นงานแสดงผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพพิเศษ งานมันกระจูด งานประชันเสียงนกเขาชวา งานวันลองกอง และงานแข่งเรือกอและเรือยาว และเรือยอกองชิงถ้วยรางวัลพระราชทาน โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้ชื่องาน เจ็ดสิบสอง พรรษาปีมหามงคล ชาวนราเปี่ยมล้นด้วยพระบารมี เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการนี้พระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดผลิตผลทางการเกษตร พระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการประกวด และการแข่งขันผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพ และพระราชทานถ้วยรางวัลสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี แก่เจ้าของนกเขาที่ชนะการแข่งขันประชันเสียง จากนั้นทรงพระดำเนินไปทอดพระเนตรการจัดแสดงผลผลิตทางการเกษตรที่ชนะการประกวดจำนวน ยี่สิบ ประเภท อาทิ ลองกอง ทุเรียนพันหมอนทอง สตอ เงาะโรงเรียน ปาล์ม ข้าวโพด พริก และบอนสี ในงานมีการจัดนิทรรศการของหน่วยงานต่างๆ อาทิ การนำเสนอผลงานวิจัย เรื่องลองกองตันหยงมัด ของจังหวัดนราธิวาส การทำเกษตรผสมผสานโดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประยุกต์ใช้ร่วมกับนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการเกษตร การดำเนินงานสินค้าอัตลักษณ์จังหวัดนราธิวาส เพื่อส่งเสริมพัฒนาเกษตรกร องค์การเกษตรกรให้มีความเข้มแข็ง มีรายได้ มีคุณภาพชีวิตที่มั่นคง กรมการข้าว จัดแสดงนิทรรศการ สิบ พันธุ์ข้าวที่ได้รับการรับรอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การพัฒนาปรับปรุงพันธุ์ข้าว การแปรรูปผลิตภัณฑ์ข้าว กรมชลประทานจัดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงสืบสานรักษาและต่อยอด โครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่แล้วเสร็จในปีที่ผ่านมา ได้แก่โครงการพัฒนาบ้านกูแบศรีรา จังหวัดปัตตานี โครงการอ่างเก็บน้ำลำพญา เพื่อพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ ช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่การเกษตรอย่างทั่วถึงจังหวัดยะลา กรมวิชาการเกษตรแนะนำให้เกษตรกรปลูกมะพร้าวกะทิ เนื่องจากมีราคาสูง และสาธิตการจัดการแปลงมะพร้าว เช่นการปลูก การดูแลรักษา ให้ปุ๋ย จัดการโรค ศัตรูพืช ตัวอย่างมะพร้าวลูกผสมพันธุ์ต่างๆ และกรมประมงได้สนองพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สามารถเพาะขยายพันธุ์สัตว์น้ำในป่าพรุโต๊ะแดง และขยายผลไปสู่การส่งเสริมอาชีพเลี้ยงสัตว์น้ำ กรมพัฒนาที่ดินจะแสดงการป้องกันการชะล้างพังทลายของดิน และฟื้นฟูพื้นที่เกษตรกรรม ด้วยการอนุรักษ์ดินและน้ำ โดยการปลูกหญ้าแฝก รวมถึงการขยายผลสู่ความสำเร็จของการดำเนินงานด้านการพัฒนาที่ดิน ภายใต้โครงการตากใบโมเดล ศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรตินราธิวาส จัดแสดงผ้าไหมตรานกยูงพระราชทาน การอนุรักษ์ผ้าไหมพื้นถิ่น ผ้าจวนตานี ผ้ายกตานี หรือผ้ายกทองล่องจวน อายุ สองร้อย ปี และผ้าปลางิง สาธิตการทอผ้า การสาวไหม การมัดหมี่ กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ดำเนินโครงการพัฒนาอาชีพประชาชนตามพระราชดำริ และนำเสนอกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน น้อมนำหลักการโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ขยายผลสู่โรงเรียนในจังหวัดนราธิวาส โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการการดำเนินงานของโรงเรียนในโครงการตามพระราชดำริ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นราธิวาสเขตหนึ่ง เช่นโรงเรียนบ้านหัวเขาตันหยง มิตรภาพที่ หนึ่งห้าสาม โรงเรียนบ้านหัวเขา โรงเรียนบ้านโคกสยา และการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ ต่อจากนั้นทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ ศิลปาชีพและงานกระจูด สืบสานพระราชดำริ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่มีพระราชประสงค์เพื่อช่วยเหลือราษฎรให้มีรายได้ อนุรักษ์และสร้างคุณค่า โดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ในการสร้างสรรค์งานจากวัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่น ปัจจุบันโครงการส่งเสริมศิลปาชีพของจังหวัดนราธิวาสมีมากกว่า ยี่สิบ โครงการ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ ส่งผลให้ราษฎรมีอาชีพ มีรายได้ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เวลา สิบสามนาฬิกาสิบนาที เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดพรหมนิวาส ตำบลบางนาค อำเภอเมืองนราธิวาส โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงรำถวายพระพรชุด ราชสดุดีศรีสิรินธร และการบรรเลงดนตรีไทยและขับร้องเพลงไทยดำเนินดอย ด้วยเครื่องดนตรีไทยพระราชทาน โดยเยาวชนที่เรียนดนตรีไทยและนาฏศิลป์ในชุมชนวัดพรหมนิวาส ซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานเครื่องดนตรีไทยจำนวน สิบสี่ รายการ อาทิระนาดเอก ระนาดทุ้ม ฆ้องวงใหญ่ ฆ้องวงเล็ก กลองทัด ตะโพน ฉิ่ง ฉาบเล็ก และปี่ใน เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนได้ฝึกหัดเรียนรู้ดนตรีไทย และนาฏศิลป์ อันเป็นการปลูกฝังให้เยาวชนรู้จักคุณค่า และหวงแหนวัฒนธรรม เกิดจิตสำนึกในการสืบทอดวัฒนธรรมของชาติให้คงอยู่สืบไป ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้เชิญเครื่องดนตรีไทยพระราชทานไปถวายแด่เจ้าอาวาสวัดพรหมนิวาสเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเริ่มดำเนินการสอนให้แก่เยาวชนและประชาชนที่สนใจเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศาลาอเนกประสงค์วัดพรหมนิวาส โดยได้รับการสนับสนุนจากวิทยากรท้องถิ่นไปให้ความรู้ด้านดนตรีไทยและนาฏศิลป์โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ปัจจุบันมีผู้สนใจเข้าเรียนรวมจำนวน ห้าสิบสาม คน เป็นนักเรียนระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่หนึ่ง และประชาชนทั่วไป เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบหกนาที เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลกะลุวอเหนือ อำเภอเมืองนราธิวาส ทรงติดตามและทอดพระเนตรการดำเนินงาน อาคารแปรรูป ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณ จากสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในการจัดสร้าง โดยสร้างขึ้นเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วเสร็จเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อรองรับผลผลิตและการแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของเกษตรกรในพื้นที่ ทั้งยังเป็นการเพิ่มมูลค่าผลผลิตที่ได้มาตรฐาน กำหนดสายการผลิตไว้ สอง ส่วน คือบรรจุภัณฑ์ผักสดพร้อมบริโภค และแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องดื่ม โดยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้การรับรองมาตรฐานอาหารและยาหรือ อย จำนวน เจ็ด ผลิตภัณฑ์ คือผักกูดดอง พริกหยวกดอง ไซรัปดอกดาหลา ไซรัปดอกบัว เครื่องดื่มโซดารสส้มแขก เครื่องดื่มโซดารสดาหลา และชาใบหม่อน ภายในอาคารประกอบด้วยห้องต่างๆ อาทิ ห้องคัดแยก และบรรจุภัณฑ์ผักสด ห้องเก็บผลิตภัณฑ์ ห้องบรรจุ ห้องแปรรูปอาหาร และห้องแปรรูปเครื่องดื่ม ปัจจุบันผลผลิตและผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ วางจำหน่ายที่ร้านพิกุลเกษตรภัณฑ์ ซึ่งเป็นร้านค้าของศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ร้านจำหน่ายผลผลิตโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โรงพยาบาลนราธิวาส ราชนครินทร์ และช่องทางออนไลน์